โย่ก็ขอสวัสดีวัยรุ่นสายลับกันทุกคนด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมเองก็จะมาทำการรีวิว DX Zeztz Driver เข็มขัดแปลงร่างคนใหม่ของ Mask Rider แห่งยุคเรวะอย่าง Mask Rider Zeztz นั่นเองนะฮะก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยจะมีแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างก็ลองไปติดตามชมกันได้เลยฮะ และเมื่อเราทำการแกะกล่องมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาภายในกล่องเลยก็จะมีในส่วนของ Dx Zeztz Driver 1 ชิ้น gimmick item ที่เอาไว้ใช้เล่นกับตัวของ Dx Zeztz Driver อย่าง Impact CAPSEM 1 ชิ้น Stream CAPSEM 1 ชิ้น Recovery CAPSEM 1 ชิ้น แล้วก็ Wonder CAPSEM อีก 1 ชิ้นนั่นเองนะฮะและพิเศษสำหรับคนที่ได้ pre ในส่วนของ Dx Zeztz Driver ไปเนี่ยก็จะได้ในส่วนของ Zetsu Gochizo และกาบุ CAPSEM มาเป็นของแถมด้วยอย่างละชิ้นนั่นเองนะฮะสำหรับตัว gimmick item ที่เอาไว้ใช้แปลงร่างเป็น Mask Rider Zeztz หรือเอาไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนเป็นร่างต่างๆของเซสึเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นในส่วนของ CAPSEM เนี่ยก็จะมีรูปร่างที่ดูเป็นทรงกลมออกแนวลูกกระจับปองที่มีหลากหลายสีสันให้เราได้เลือกซื้อมาเก็บสะสมนั่นเองนะฮะในส่วนของตรงกลางของเจ้าตัว CAPSEM เนี่ยก็จะมีในส่วนของรูปภาพของ monster ตัวต่างๆเนี่ยวาดแปะติดเอาไว้นะฮะซึ่งไอ้เจ้าตรงตัว monster พวกนี้นะฮะถ้าหากว่าเราทำการหมุนเจ้าตัว CAPSEM ไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นภาพต่อเนื่องนะฮะ feel เป็นแบบภาพแอนิเมชันนะที่ตัวของ monster เนี่ยมันจะดูแบบขยับได้ถ้าหากว่าเราทำการหมุน CAPSEM นี้นั่นเองนะฮะ ในส่วนของดีไซน์ของเจ้าตัว Zeztz Driver ก็เรียกได้ว่ามาเป็นแบบเรียบง่ายแบบเรียบง่ายจนไม่รู้จะว่าเรียบง่ายยังไงแล้วนะฮะคือมันสูงสุดคืนสู่สามัญโดยแท้ true เลยจริงๆนอกจากช่องใส่ CAPSEM ที่อยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยก็มีเพียงแค่ปุ่มกดเล็กๆน้อยๆนะที่เอาไว้ใช้เล่นเสียงนู่นนี่นั่นแค่นั้นเลยนะฮะคือไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากนี้แถมโทนสีที่ตัวเข็มขัดนี้ใช้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะคือเป็นโทนสีดำตัดกับสีเขียวที่ลงไว้ตรงขอบๆเล็กๆน้อยๆนะฮะคือพอมาเห็นเป็นแบบนี้นะฮะคือมันก็แบบไม่ได้ดูเป็นของเล่นอะไรอย่างนี้จนเกินไปเนาะคือมันยังดูมีความแบบมินิมอลที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีประมาณนั้นนะฮะและถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆนะฮะในส่วนของตัวเข็มขัดแล้วก็สายของเข็มขัดเนี่ยมันจะมาเป็นแบบ part แบบ clear ใสเลยซึ่งในส่วนของตัวสายเข็มขัดเนี่ยเขาก็เคลมมาเลยนะฮะว่ามันสามารถแบบเปลี่ยนสีแสงไฟ LED นะฮะไปตามการใช้งาน CAPSEM นะหรือก็คือเปลี่ยนไปตามร่างต่างๆของ Mask Rider Zeztz ได้เลยก็ถือว่าดูเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งแล้วก็เท่เอามากๆเลยเหมือนกันที่แบบว่าไม่ได้มีไฟ LED แค่ตรงตัวของหัวเข็มขัดอย่างเดียวนะคือมันแบบไปทั้งสายเลยเวลาเราทำการเล่นแปลงร่างใช้ท่านู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ในรอบนี้นะตัวของเจ้าสายเข็มขัดเนี่ยทางบันไดนะเขาก็ได้ทำออกมาให้มันดูเป็นแบบ Universal มากยิ่งขึ้น ก็คือไม่ได้ทำมาเป็นแค่แบบว่าใส่ให้เด็กใส่เล่นอย่างเดียว แต่ว่าผู้ใหญ่หรือคนที่แบบว่าไม่สามารถเอาเข็มขัดมาคาดเอวได้เนี่ยเอามาคาดได้นะฮะเพียงแต่ว่ารอบนี้นะเจ้าตัวของ ZEZTZ Driver เนี่ยเขาไม่ได้ให้เอามาคาดเอวนะฮะคือเขาให้เอามาแบบคาดไหล่แทนคาดเอวนะฮะสะพายเป็นแบบเป็นกระเป๋าคาดหน้าอกกันไปเลยประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของสายเข็มขัดที่เป็นในส่วนของสายไนลอนเนี่ยนะฮะสายด้านซ้ายเนี่ยมันจะทำมาให้แบบว่าถูกปิดตายไปพร้อมกับตัวของสายที่เป็นแบบเคลียร์สายไปเลย จะมีเพียงแค่สายฝั่งขวาเท่านั้นนะที่จะสามารถแบบปลดล็อกออกมาได้ หรือก็คือเจ้าตัวเข็มขัดเส้นนี้เนี่ยเราไม่สามารถถอดสายที่เป็นเคลียร์ใสแล้วก็สายที่เป็นไนลอนเนี่ยออกจากตัวของหัวเข็มขัดได้นะฮะก็คือมันผูกติดมาพร้อมกับตัวของหัวเข็มขัดเลยนั่นเองนะครับผมปุ่มกดด้านบนหัวเข็มขัดตรงนี้นะฮะจะเป็นปุ่มปลดล็อกตัว CAPSEM นะฮะเมื่อเวลาเราต้องการจะเอา CAPSEM ออกจากตัวหัวเข็มขัด แล้วก็เมื่อเราเอาตัวของ CAPSEM ออกมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวปุ่มที่เอาไว้ใช้เล่นเสียงแปลงร่างเนี่ยมันจะไม่ได้แบบถูกกดตามติดลงไปด้วยนะฮะก็คือเวลาเราดึง CAPSEM ออกมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดเจ้าตรงตัวปุ่มกดที่แปลงร่างเนี่ยลงไปด้วยให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับผมตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่ใส่ถ่านเนี่ยแปะติดเอาไว้นะฮะแล้วก็ตรงข้างๆกันเนี่ยก็จะมีในส่วนของสวิตช์เปิดปิดเนี่ยแปะติดเอาไว้ด้วยนั่นเอง ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับตัวของ DX Zeztz Driver อุปกรณ์แปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์สายลับแห่งยุคเรวะชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการสูงสุดคืนสามัญนะฮะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของเข็มขัดไรเดอร์ นะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบว่าย้อนกลับไปขนาดนั้นนะฮะคือมันเพียงแค่แบบย้อนกลับไปเพียงแค่ดีไซน์เนาะส่วนลูกเล่นในการเอามาใส่คาดอกนะแทนคาดเอวเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ดูเป็นแบบเป็นอะไรที่ดูแหวกไปขั้นหนึ่งของเข็มขัดแปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์นะฮะแล้วก็ความโชว์เทคโนโลยีอะไรของเขาเนี่ยนะฮะที่ผมชอบที่สุดเลยของเจ้าตัวเข็มขัด Dx Zeztz Driver นะฮะก็คือในส่วนของสายเข็มขัดเนี่ยมันสามารถแบบเปล่งแสงไฟ LED นะฮะเปลี่ยนไปตามตัวของ CAPSEM ที่เราใช้หรือเปลี่ยนไปตามร่างฟอร์มต่างๆของ Mask Rider Zeztz ได้นั่นเองนะคือทำมาได้แบบคุ้มค่าราคากับที่เราได้จ่ายไปจริงๆนะฮะก็ชอบในจุดๆนี้มากๆก็พอซื้อมาเล่นแล้วเนี่ยนะฮะก็รู้สึกได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของยุคสมัยใหม่ของวงการเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider เลยนั่นเองนะฮะก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า